อ่าตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟของที่อุตรดิตถ์แล้วใช่ไหมครับผมคุณดาม รถไฟน่าจะมาถึงประมาณตีสี่ครับตีสี่สิบห้านะครับผม ตอนนี้เพิ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีสองเองอีกประมาณสองชั่วโมงนะ ประมาณสองชั่วโมงครับผม ก็เกือบสว่าง คาตาอยู่เราน่าจะถึงขุนตาลตอนสายๆเนาะประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบโมงประมาณนี้แหละ
นั่งข้างหน้าเลยขึ้นข้างหน้าก็ได้ลูกหน้าสุดเลยมันใช่ที่นั่งเลยป่ะ
ได้ครับ ไป ครับผม อ่าครับ โอ้โหเรามาถึงแล้วนะครับผม รถไฟเรามาแล้ว ไข่จะแตกไหมอามไข่ผมอ่ะ
สิบบาทคะ ข้าวเหนียวอย่างเดียวเหรอคะ
ว่าเดินก็ลำบากกว่า
เดินด้านบนมาลำบากอะผมว่า อ่าตอนนี้เราก็มาถึงสถานีขุนตาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปติดต่อเรื่องที่จะขึ้นไปด้านบนนะ เดินมาด้านในขบวนรถไฟค่อนข้างที่จะ คนเยอะ ดูรถไฟอย่างยาวเลย ในที่สุดเราก็ถึงเป้าหมายนะครับผมสิบโมงครึ่ง ถึงเป้าหมายแล้วเย้ ตอนนี้เราก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนขึ้น ดอยขุนตาลนะครับ เจ้าพ่อขุนตาลนะครับผม เดี๋ยวดูรถไฟได้เลย ตอนนี้เรากำลังเริ่มเดินขึ้นไปที่ทำการอุทยานนะครับผม หนึ่งกิโล สาม ร้อยเมตร ไปตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางของ อุทยานแห่งชาตินะครับไปประสานงานติดต่อนะครับ ไม่ใช่ถึงที่หมายนะครับผม พอเดินมาถึงครับตรงนี้นะครับ รถรถถึงครับ ถ้าไม่อยากเดินก็ ขี่รถมานะครับ นี่ รถถึง ระหว่างทางก็จะมี ก๊อกน้ำนะครับ ที่แรกนะครับผม ในที่สุดเราก็มาถึง อุทยานแล้วนะครับตัวอุทยานนะไม่ใช่ตรงลานกลางเต็นท์นะ ลานกลางเต็นท์ยังอีกยาวไกลนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงหน้าอุทยานเอง เราเคลียร์ค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมตกคนละ หกสิบบาทแล้วก็ คนพ่อไม่ได้เสียค่าเข้านะครับเสียแค่ค่า ค่ากางเต็นท์นะครับผมแล้วก็ คืนนี้ไม่ค่อยหนาวนะครับขอแจ้งว่างั้น เราได้คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผมก็ เดินไปอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็คงจะถึงลานกลางเต็นท์เราต้องเอาจุด ลานสนน้ำเราต้องเอาลานสนนะเราไม่เอาแบบธรรมดานะ เราต้องเอาลานสนโอลี่ เจ้าหน้าที่อุทยานก็แนะนำว่า ถ้าอยากไปทางลัดต้องเข้าทางนี้นะครับผม มันก็จะชันนิดนึงแต่ว่าก็จะถึงเร็วขึ้นนิดนึงครับผม ไม่ต้องเดินอ้อมไปตามทาง รถยนต์แบบนี้นะครับ เราก็ต้องทางลัดแน่นอนครับผม เราเริ่มจะอิจฉาคนที่ขี่รถขึ้นไปแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง ไอ้สวัสดิการของอุทยานดอยขุนตาลแล้วนะครับ เพิ่งถึงจุดเริ่มต้นเองนะครับผม เดินมาตั้งนานเนี่ย เดินมาเป็นชั่วโมงนี่คือเพิ่งถึงจุดเริ่มต้นนะ ไม่รู้ นี่นะครับ เดินมาตั้งนานเป็นชั่วโมงนะครับ มี ลานจอดรถ สุดยอดมาก แล้วเราก็จะเริ่มเดินขึ้นกัน ตรงนี้ อีก โอเคครับได้ครับ ตอนนี้เรา อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเดินไป มาที่ยอสอง เราจะกางเต็นท์ตรงนี้
วันนี้คนเยอะ
หลังจากที่เราสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผม ห้าหกโลที่เดินมาเนี่ยความจริงมันไม่ต้องเดินก็ได้นะ มันสามารถเอารถขึ้นมาจอดได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มเดินจากตรงนี้ขึ้นไปเลย
โลครึ่ง
<laughs> ประมาณแค่โลครึ่งเอง ตรงนี้ก็มี เอนดูโรขึ้นเลยได้อาม ตอนนี้เราเดินทางมาถึงยอหนึ่งแล้วนะครับ ความสูงจากน้ำทะเลเก้าร้อยเมตร ที่ยอหนึ่งนี่จะมีต้นกระท้อนด้วยนะครับผม หล่นเต็มพื้นไปหมดเลยนะต้นกระท้อนเนี่ย ดูสิครับ ยอหนึ่งนี่มีต้นกระท้อนด้วยนะ ทางขึ้นระหว่างไปยอสองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุทยานที่ทางเดินดีมากเลยนะครับผมว่า ว่าทางไม่ได้ลำบากนะครับแต่ว่ามันก็มี ความชันในระดับหนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับ
มาผมได้
ตอนนี้เราก็ถึงยอสองแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะไปนอนที่ลานสนนะ ไป เราต้องไปที่ลานสนเพื่อ ความฟินนั้นแบบสูงสุดของเรา เดินขึ้นอีกนิดหนึ่งครับก็ค่อนข้างชันนะครับ
มาออกตรงนี้เลย
ตอนนี้เราถึงลานสนแล้วนะครับ อาร์มกำลังหาที่กลางกลางกลางเต็นท์แต่ว่าตอนนี้คนที่ยากน่าจะเป็นผมนะเพราะผมต้องหาลานกลางกลางเปแล้วมันต้องอยู่ใกล้ๆกันด้วยก็เราจบที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กางเปเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ตัวที่น่ารำคาญที่สุดนะครับนี่น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตัวอะไรชานนรงค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะหายหรือเปล่านะครับ ดูเต็มแขนเลย โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพามาดูเต็นท์ผมกันนะครับไอ้เปเปกับเต็นท์ผมนะครับ เปผม เรามาดูเปนะครับ นะครับ เข้ามาก็จะ เปิดเข้ามาอย่างนี้นะครับผมส่วนด้านบนเนี่ยผมผมเป็นที่เก็บของนะครับเพื่อมันจะได้แบบ ไม่เปียกเนาะเวลาฝนตก ด้านล่างตอนแรกว่าจะไว้ด้านล่างนะปกติไว้ด้านล่างนะครับก็มันมันเตี้ยเกินไปนะผมว่า ก็เลยกลายเป็นว่า เอาไว้อย่างนี้แทนเลย ถ้าตอนกลางคืนหนาวๆก็ เดี๋ยวเอาเนี้ยมาแผ่นมาลองนอนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่าว่าทรงตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ตอนนี้เรา เปลี่ยนชุดอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังจะประกอบอาหารกันนะครับ ประกอบอาหารด้วยกัน นี่ โหอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ทำความเลย นี่นะครับผม เรา ได้ไข่ต้ม เนื้อทอด เนื้อต้มอาหารฟองอาหารซองนะครับ แล้วก็มีหุงข้าว แค่นี้ก็เปรมนะครับผม ของของผมมีข้าวโอ๊ตด้วยนะ เน้นสุกเร็วเพราะแก๊สเรามาถังเล็กๆนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็ กินข้าวอิ่ม พักผ่อน แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเราจะไป ชมพระอาทิตย์กันนะครับผม ต้องตื่นประมาณตีสี่ก็ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้ว ก็อาจจะนอนเร็วหน่อยนะ เพื่อจะได้ตื่นตีสี่ แต่วันนี้รู้สึกค่อนข้างที่จะร้อนมากครับ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับผม ตอนนี้เรา ตื่นมาตีสี่นะครับผมแล้วก็ เตรียมตัวจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ มืดตื้อๆนะครับ เราออกตีสี่หน่อยๆไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ แต่ก็คงจะทันแหละ ตอนนี้ ยอสามอีกสอง สองโลห้าสิบ
สองร้อยห้าเลยเหรอ
สองโลห้า เมื่อกี้ป้ายเมื่อกี้นะครับ ยอสองเหลือสองจุดห้านะครับผม พอมาอีกป้ายหนึ่ง เหลือสามจุดเก้านะครับ สองจุดเก้า ต่อมาครับเหลือเหลือสองโลแล้วเดินมานิดเดียว
เดินมาไม่ถึง
เดินมาไม่ไม่กี่เมตรนะเหลือสองโลสองเมตรสองโล
ผมก็ว่ามันเดินไม่ไกล
ตอนนี้ ใกล้ถึงยอสามแล้วนะครับ อ๋อลานกลางเต็นท์
ยอสาม
ร้อยเมตร เอ้า แถวนี้ก็มีนี่ลานกลางเต็นท์นี่
รับลมเลยพี่
อ๋อถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับผม ยอสี่ ยอสี่นะครับยอสี่ เฮ้ ตอนนี้เราดูพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ กำลังเดินกลับนะครับ เดินกลับแคมป์ไป หา นอนกลางวันเล่นกันดีกว่า เพราะว่าเราจะกลับพรุ่งนี้ช่วงสายๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ระหว่างลำพูนกับลำปางนะครับ เราอยู่ระหว่างสองจังหวัด มันเป็นจังหวัดจังหวัดใช่ไหม
อากาศมันร้อนเลยมั้ง
ที่นี่ครับบรรยากาศยอสองนะครับ
เขาอาจจะล็อกจากข้างหน้า สาม
เออยอสาม ยอสามมีลานกลางเต็นท์นะ แต่ไม่น่าจะกางได้นะผมว่า น่ากลัวนิดนึง ตอนนี้ขณะเดินลงมานะครับ เราคิดว่า จะไปน้ำตกนะ แต่ดูจากเส้นทางแล้วก็ ขี้เกียจนะครับ ต้องเดินลงไปลึก น่าจะลึกอยู่นะ แล้วก็ต้องขากลับก็ต้องเดินขึ้นมาอีก ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ไปดีกว่าครับ <laughs> กลับมาถึงเต็นท์กลับมาถึงแคมป์ที่พักแล้วนะครับ ก็มาหาอะไรกินกันต่อเลย ตอนนี้อาร์มก็กำลังทำกับข้าวนะครับผม ส่วนผมจะกินอีกทีก็น่าจะตอนเที่ยงนู่นนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ก็ โอเคนะครับ ใช้ได้สะอาดดีครับ แล้วก็ มีห้องอาบน้ำรู้สึกว่าที่มีฝักบัวนะจะมีห้องเดียวนะครับผม ที่เหลือเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นมีฝักบัวนะครับ จะมีฝักบัวอยู่แค่ห้องเดียว ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผม เป็นก๊อกน้ำก๊อกน้ำแล้วก็จะมี ที่ปัสสาวะนะครับ อยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก๊อกน้ำนี่น้ำไหลแรงดีเลยนะ แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยมันจะมีพวก เก้าอี้ไม้นะครับให้นั่ง ประกอบ กิจกรรมอาจจะทำอาหาร พวก ต้ม อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเก้าอี้ไม้ประมาณนี้นะครับให้ให้พวกเราได้ นั่งกัน ส่วนนี้นะครับลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็ จะเป็นลานด้านบนนะครับ ได้เห็นวิวลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลย อยู่ตรงอยู่ที่นี่เจ้าที่ดูแลต้นไม้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่าเขาจะมี เหมือนอะไรสักอย่างเลยแหละมา มาฉาบไปตรงเนี้ย และขณะนี้เดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่มาวัด ขนาดต้นไม้ด้วยนะครับผม ฝนเริ่มตกแล้วครับผม ฝนเริ่มตกแล้วตอนนี้เราก็ เปเรา เข้าโหมดกันน้ำครับ โหมดกันน้ำ สำหรับวันนี้ก็ หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับผม ก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเก็บ ของกลับลงไปด้านล่างนะครับช่วงสายๆคืนนี้ขอ ให้ฝันดีครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา เช้าแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเก็บของแล้วก็ ลงกันเลยนะช่วงสายๆนี่แหละ เก็บของนะครับแล้วก็เก็บขยะกันนะครับเตรียมตัวที่จะลงไปด้านล่างนะ
นั่นแหละโอม
โอเคเป็นขยะ มดเต็มเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เราก็ถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตรงที่เริ่มเดินขึ้นนะไม่ใช่ด้านล่างเลยนะ ตอนนี้เราก็มีสามทางเลือกด้วยกันนะครับผมเป็นทางเลือกแรกก็เดินลงไปนะครับกับอีกทางเลือกหนึ่งก็ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เขาจะขึ้นมารับเราก็ประมาณคนละร้อยสิบบาทแต่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับก็จะคันละห้าร้อยมั้งประมาณเนี้ยครับผมครับพี่เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เรามาแล้วครับผม เราไม่ต้องเดินแล้ว
เจเขาอยู่สวนม่วงนะ
ครับผม
บ้านแฮด
อืม สำหรับทริปนี้เราก็ ลงมาถึงสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้จองรถไฟเข้าไปลำปางนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปหาอะไรกินในลำปางต่อ ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย